สวัสดีครับ สาระน่ารู้คู่กำลังใจในครั้งนี้ เราจะมาสนทนากันในตอนที่ชื่อว่า แนวทาง 5 ข้อสร้างความสุขให้ครอบครัวครับ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เริ่มต้นชีวิตก็พบกับบุคคลต่างๆ ก็คือพ่อแม่ ลูก ปู่ย่า ตายาย ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้าน เมื่อกาลเวลาผ่านไป การดำเนินชีวิตของแต่ละคนในครอบครัวก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ บางคนอาจจะพบกับความเจ็บป่วย หรือสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก บางคนเมื่อเติบโตขึ้นก็แต่งงานและย้ายไปสร้างครอบครัวใหม่ บางคนอาจจะต้องทำงานและย้ายไปอยู่คนละสถานที่ แต่ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร สายใยแห่งความผูกพันย่อมมีการห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันเสมอ ทุกครอบครัวต่างปรารถนาถึงความสุขของทุกคนที่อยู่ร่วมกัน เรามารับฟังแนวทาง 5 ข้อที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในครอบครัวกันครับ ข้อ 1 ไม่จำเป็นต้องชนะทุกเรื่องก็ได้ คนในครอบครัวไม่ใช่คู่ต่อสู้นะครับ เวลาที่เราเถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือทะเลาะกัน เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะกันก็ได้ เพียงเพราะแค่ความโมโห หรืออยากเอาชนะก็ทำให้เราเลือกใช้คำพูดที่รุนแรงและบั่นทอนจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง จนลืมไปว่าคำพูดสามารถทำร้ายจิตใจของคนได้เลย เราหันมาพูดกันดีๆ ทำเป็นยอมแพ้ดูบ้างก็ได้นะครับ ข้อ 2 มอบความรัก ความห่วงใยกันและกัน ครอบครัวเป็นสถานที่ที่อบอวลไปด้วยความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน อีกฝ่ายย่อมรับรู้ได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้จักการใช้และแสดงให้เห็นอย่างอ่อนโยน ข้อ 3 เข้าใจธรรมชาติของแต่ละคน คนแต่ละคนนั้นย่อมมีนิสัย บุคลิก และทัศนคติที่แตกต่างกัน เราคงไม่สามารถบังคับให้ใครต่อใครมาเหมือนกับเราได้ทั้งหมด สิ่งที่ทำได้คือการยอมรับและเข้าใจในตัวตนอีกฝ่าย อะไรที่เราไม่ชอบก็เปิดใจคุยกันว่าจะปรับกันได้ไหม ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องอาศัยการเปิดใจและรู้จักที่จะปรับทัศนคติเข้าหากันครับ ข้อ 4 การรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน หลายๆครอบครัวมีปัญหาเพราะไม่ยอมรับฟังกัน เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ คิดว่าสิ่งที่เราคิดคือสิ่งที่ถูกต้องแน่นอน จนอาจลืมไปว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นและมีมุมมองที่แตกต่างกัน ซึ่งทุกคนจะต้องเรียนรู้และรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง ลองถามในมุมมองที่แตกต่างออกไป เพื่อที่จะเข้าใจอีกฝ่ายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และข้อ 5 ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ คุยกันบ่อยๆ หากิจกรรมทำด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ต้องใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่า เพราะไม่มีใครรู้อนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร ดร.ไดซากุ อิเคดะ กล่าวว่า
แม้คนในครอบครัวจะไม่มีเวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมากนัก แต่หากสามารถสร้างความทรงจำที่อบอุ่นในเวลาที่มีอยู่น้อยนิดได้ จะกลายเป็นทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าสำหรับลูกทุกคน ผมคิดว่าเราสามารถใช้เวลาสั้นๆ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ มีคุณค่าได้มากมาย หากไม่มีการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าภายในครอบครัว ก็ไม่อาจพบความสุขที่แท้จริงได้ การสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าไม่ได้หมายถึงความมั่งคั่งทางด้านวัตถุ แต่เป็นความมั่งคั่งทางด้านจิตใจ ธาตุแท้ของสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ขอขอบคุณบทความจาก Writer ลาริเม และหนังสือท่วงทำนองชีวิตของคาเนโกะ หน้า 87 แล้วมาติดตามสาระน่ารู้คู่กำลังใจได้ใน YouTube เสาหลักทองคำ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ